ถ่ายวิดีโอก่อน
คนละตั้ม ไอ้มึงมึงต้องมึงต้องไอ้ตั้มมันนั้นเว้ยเพราะว่ามันอ่ะมันอันนี้แล้วอ่ะมันบอกมันมันมันได้เพื่อนใหม่แล้วไอ้เหี้ยแล้วไปอยู่โรงเรียนใหม่อ่ะ
ฮะ มันเรียนเทคนิคปะเรียนอะไร
มันมันจะจำเราไม่ได้
มันเรียนอะไรนะ
ไม่รู้แต่ว่ามันใส่เสื้อแบบเสื้อเหมือนมหาลัยอ่ะ
มันมหาลัยเลยเออเฮ้ยมันมันเรียนข้ามชั้นเหรอ
ไม่ มันเป็นมันเป็นสายอาชีพปะหรือว่าโรงเรียนอะไรสักอย่างอ่ะ
เจ๋ง โอเค ถ่ายรูปมันนี้ โย่ โอเค
ได้แล้ว มีแล้วแต่ไม่เอา
มันเสียดายตรงเนี้ยมันต้นไม้มันหายไปแล้วอะ ผมไม่งั้นสวยกว่านี้เยอะเลย โอ้โหต้นไม้หายอ่ะเสียดายน่าจะสวยกว่านี้นะ อ่ะ
ไอ้กูขอดอกหนึ่งจะไปเฮีย
ก็ได้นี่มาด้วย น้องมาให้มาน้องชื่ออะไรไม่ลืม
ไอ้หนูได้เยอะเยอะจัดอะหนูได้เยอะจัด
ได้ไปแล้วให้น้องให้มา น้องรู้จัก พี่ได้ดอกไม้มา โอ้
ยี่สิบทียี่สิบทียี่สิบที
โหหยอง โอ้ หอคอยเกียรติยศ
โอ้โหใจเย็นนิดนึงลูก ภูมิใจเถิดภูมิใจในชีวิต ได้เป็นศิษย์วิสุทธิรังสี สุขาสังฆศาสตร์สามัคคี คือคนดีในกรมคนวงการนะคะเป็นคำกล่าวของท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ซึ่งท่านได้แต่งคำประพันธ์
ยี่สิบแปด มีนาคม พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนวิสุทธิรังสี
เฮ้ยครับถ่ายหน้า เนี่ย อ๋อตอนนั้นกูไม่เคยเห็นเพื่อนกูแถวนี้มาแถวนี้มาก่อน
งงหมดเลย
ไอ้คนนี้ปกติมันเดินไปเลย
เออไปบ้านไอ้แพ้ก็ค่อยโทร
อาหี
ฮะ ไปเลยปะ ไปบ้านฉันก่อน อะไรวะ
ไปละ
มันบอกมา